Sleepless Beats.
ເລືອກกะเก่าแล้วข้อยอยากเว้าให้เจ้าฟังทุกๆคืน พ่อแม่ก็ด่า ข้อยบ่สิคิดหยังได้
Four,
ทุกๆเช้าพกกระดาษแต่ข้อยจะนอนดื้อตื่นสาย กูยามถ้าและออกทางข้อยขี่วันและข้อยเศร้าทุกเช้า พ่อกระดาบ่ฮู้หยังสิเฮ็ดได้ พ่อให้ข้อยจะด่านี่บ่ฮู้สิตัว ข้อยได้ออกโรงเรียนนี่บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดแล้วข้อยได้คิดออกมาแล้วข้อยได้คิดเฮพีทุกๆเช้าแล้วข้อยยังมาบ่ได้แล้วตอนข้อยนี้มันยกตื่นแล้วข้อยยังนอนดึกข้อยนั้นนอนดึกและตื่นสาย พ่อกระดาษแล้วข้อยบ่คิดสิช่วยกูบ่มีหยังที่คนอยากคิดออกมาแต่ขอคิดออกมาตอนนี้ให้เจ้าได้พอด่าตอนนี้ให้เจ้าได้ผิดพลาดข้อยมันนี่แหละแล้วข้อยได้ พี เอ ลู ที ดีบ่ดี
บ่อยากเว้าหลายนะ ข้อยฮักเจ้า ตอนนี้บ่มีให้ไผมากอดซ้ำ เจ้านั้นไปอยู่กับเขาซ้ำ ข้อยฮักเจ้าหลายบ่มีไผมาสนใจ ข้อยยัง ท่าเจ้าอยู่
Sleepless Beats.
ตอนนี้เจ้าและตำรวจมาเฮมังและข้อยรู้เฮ็ดที่หยังแด่พอและพอนี้ยังบ่บอกทูรู้สู่จีนี่มาพีนี้ให้ตอนไหนแล้วข้อยบ่ฮู้รู้เฮพีพญายาสะใดนี่บ่เฮเวียบ่เฮเวียเพราะมาช่วยกูแน่แล้วฮู้รู้นี่ได้เฮพีในทูยาออกจากโรงเรียนอย่าบ่คิดอย่าเฮเวียแล้วข้อยนั้นนอนดื่นและทุกทั่วตื่นสวยยังอ่อนตื่นมาแล้วข้อยบ่ยีเฮเศร้าตำรวจมาห่างอ่านแล้วข้อยได้พี่เฮ็ด
ฝากติดตามนั้นหน่อยนะ.